ยองหรือว่าเกียรติรุ่งโรจน์นะครับ
อืม
มวยจันทบุรีนะครับซ้อมเวทีเทพประสิทธิ์นะครับ โอ้โห สูง 174 เลยเหรอ มีแพ้เหลี่ยมพยัคฆ์ครับ
สูงนะสูงนะ
แพ้ตรงโตยหรือเพชรสังวานชนะอินทรีหยกนะครับ21 ธันวา 64 หายไปนานนะครับ9ล้านนี่หายไปนานแต่ต้องยอมรับว่ากระดูกดีกว่าแน่นะครับกระดูกดีกว่าเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์แน่นะครับ
อืม
เมื่อเช้าเพชรตาปีมา 114.8 ขาด 0.2 มวยสุราษฎร์ซ้อมสอโชคมีชัยตั้งแต่ต่อยปูนเสือละนะครับตั้งแต่ต่อยปูนเสือละ แพ้แตกยก4เดชภาคินแพ้อำนาจเดชชนะทรงกฎน้อยสอเดชพันธ์7 เดือน 5 ปี 65 ที่ลุมพินีนะครับที่ลุมพินี
ใช่
อ่ะคู่นี้เรทล่าสุดนะ อยู่ที่ เพชรตาปี 54
อยู่ที่ อืม
เพชรตาปี 54
ก็ ความต่อเนื่องการฟิตซ้อมก็ต้องเพชรตาปีอะครับไฟล์นี้มาซ้อมอยู่สอโชคมีชัย นะก็ดูว่า
ครับ
ชกกลางวันโอ้โห ก็ได้ชกกลางวันมาบ้างอ่ะในช่วงปีที่แล้วนะอย่างน้อยก็ได้ชกในมวยรอบปูนเสือ นะผมว่าน้ำหนักนี้ก็ดูบีบไม่เยอะเท่าไหร่ส่วนด้านไอ้เจ้า9
ครับ
ล้านนี่หายไปนานนะ ดูว่าน้ำหนักนี้เนี่ย พรวดพลาดขึ้นมา
ครับ
ด้วยความที่สูงยาวไว ผมชอบเพชรตาปีอะครับดูว่า หนักแรงอะไรก็ดีกว่า นะครับ ปล่อย 58
ครับผมผมซื้อสภาพร่างกายนะครับเพชรตาปียังต่อเนื่องกว่าซื้อความสดความเด็กความหนุ่มและผมส่วนตัวเนี่ยผมชอบน้องคนนี้อยู่แล้วน้องเป็นคนที่แบบหัวจิตหัวใจดีและสู้ตลอด
อืม อืมใช่ใช่
โหเฮงดีด้วยนะครับชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะครับชอบเพชรตาปีครับส่วน9ล้านหายไปนานผมว่าช่วงกลางวันน่าจะมี เรื่องของปัญหาเรื่องของระบบการหายใจ 1-2 คิดได้ทำได้ครับ
อืม
3-4 ดูคิดได้ทำยากแล้วนะครับอ่ะ
อืม
ออกไปที่เพชรตาปีครับ 5-4 5-4 ดูหน้าต่อเลยครับนะครับ 5-4 ดูหน้าต่อเลยนะครับแต่ว่าช่อง7สีเนี่ยบอกก่อนว่ายังเป็นระบบปิดอยู่นะครับคราวที่แล้วมีคนเข้าเฉพาะพิเศษเฉพาะปูนเสือ
ครับ ใช่
เล่นตามบรรยากาศในกลุ่มนะครับเดี๋ยวรายงานบรรยากาศให้ฟัง @tiger ตอง9ไปเข้าไปนะครับแล้วบอกแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มหน่อย @tiger ตอง9โปรวิ่งด้านล่างนะส่วนคู่2ครับ คู่2นี่เป็นมังกรขาวสิทธิ์แก้วประพลครับเจอกับยอดภูผาตอโยธาหรืออบต.โนนทองเบิ้มภูดินยอดภูผาในช่วงหลังมีแพ้คมอาวุธนะครับแล้วก็ ไฟสุดท้ายเนี่ยแพ้มังกรขาวสิทธิ์แก้วประพล นะครับคู่นี้ก็เจอกันมาไฟล่าสุดแหละนะครับที่ราชดำเนิน
อืม
แล้ววันนั้นเนี่ย วันนั้นแบบก็ค้างคาใจกันมาเนาะ
อืมใช่ครับ ก็ด้วยความที่ตัวใหญ่กว่าเยอะอะครับ แล้วมังกรขาวแกก็ มีลูกหนักอ่ะกระดูกประสบการณ์ก็ไม่ได้เป็นรองอะไร
ครับ ครับ
นะครับผมมองว่า ราคานี้ก็ยิ่งน่าต่อเลย นะครับดูว่าขึ้นมาเป็นต่อ 11-8 3-2 เนี่ยผมก็ยังชอบอยู่ที่มังกรขาวนะมองว่ายอดภูผาแกก็มีแต่ลูกหนัก
อืม
เรื่องวงในอะไรเนี่ยขอแค่มังกรขาวแกขวางหน้าแค่นั้นพอผมว่าเอาอยู่
นอกต่อนอกดูว่ายอดภูผาลูกหนัก หนักกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับคู่นี้นอกกับในเลยอ่ะ แต่ไม้มองว่าไม่สะดุ้งใช่ไหมต้นๆ
ไม่ผมว่าเอาอยู่นะ
<laughs> จะไม่สะดุ้งใช่ไหม เออ อ้าวถ้าเอาอยู่ดูวงในชัดเจนเลยครับ ใหญ่กว่าด้วยแล้วขวางหน้าด้วยครับชัดเลยครับ นะครับหรือว่าใครจะเล่นแผลต้นๆซื้อไปที่ลูกหนักของยอดภูผาก่อนก็ได้แล้วปลายๆค่อยแต่งตัวไปที่มังกรขาวแต่ผมเชื่อไม้เขียงหมูนะครับผมมีบ้าน 10หลังมีรถ10คันได้ทุกคนได้เพราะไม้เขียงหมูนะครับผมเชื่อไม้เขียงหมูผมไปมังกรขาว
อืม <laughs>
<laughs> เอาส่วนคู่ที่3นะครับมหาสมุทรแปะมินบุรี จะชนะก็ไม่ชนะสักทีนะครับแพ้จอร์จแพ้รักแต่ไฟล่าสุดนี่มาชนะนอกยก4สิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่ราชดำเนิน
อืม
แต่ไอ้ที่บอกว่าจะชนะไม่ชนะสักทีนี่คือที่ช่อง7สีของมหาสมุทร วันนี้เจอกับเสือใหญ่นะครับโผลพรัญชัย
ใช่
ซ้อมสอโชคมีชัย นะครับช่วงโค้งสุดท้ายนะ
ขึ้นมาทำน้ำหนักที่นี่แหละ
ครับ ก็ พรัญชัยนะครับของโกเดะก็ ทั้งสอโชคมีชัยบ้างและก็ทั้ง สิงห์มาวินบ้างนะครับก็
อืม
สลับกัน ผลช่วงหลังมีแพ้พลอยลุ่งเพชรชนะนินมังกรอสบายแท้ชนะคะแนนพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์นะครับ
อืม
วันนั้นเนี่ยผลได้นับ8ยกที่3แล้วก็คุมเกมเข้าป้ายชนะคะแนนไปได้ในไฟล์ล่าสุดครับ
ผมว่าชั่วโมงนี้เนี่ยสภาพร่างกายผลก็ต้องบอกว่าฟิตเปรียมากนะครับแล้วน้ำหนัก 118เนี่ยก็ดูว่าทำได้กำลังดีส่วนในเจ้ามหาสมุทรเนี่ย
อืม
แม่แกก็ยังพูดนะแกก็ยังพูดว่าทำ115 116ได้ นะผมก็มองว่าน้ำหนักก็ยังเสียเปรียบอยู่
อืม
นะครับทั้งที่ปล่อยๆก็เท่ากันแหละ นะก็ดูว่ารูปร่างเล็กหน่อยแต่ฝีมือไวจัดจ้าน นะครับก็ ยังชอบผลพลันชัยครับจัดจ้านกว่านะแล้วมหาสมุทรแก
ครับ
เหมือนดวงไม่ค่อยดีและแรงปะทะเสียเปรียบด้วยนะชกทีชก 115 116แล้ววันนี้ปล่อยมา
ครับ
วันนี้ต่อยร้อยอะไรนะ 118ใหญ่54ผมว่าไม่แพงนะต่อได้
54 แพงไหม54แพงไหม54แพงไหม เออ เอา54ต่อไปครับที่โผนพรัญชัยนะครับผมดูว่าบรรยากาศดีกว่าด้วย นะครับบรรยากาศผลจะดีกว่าด้วยนะครับ
อืม
ส่วนคู่ที่4คู่นี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนั้นวินไปแพ้คาบ้านเลยนะครับวันนี้ชาติพยัคฆ์ก็ดูว่า หน้าเสือที่ช่อง7สีเนี่ย ได้เปรียบไม่ต่างกับที่ชกที่ใต้วันนั้นหรอกไม่ต่างกับที่ชกที่ใต้วันนั้นเลยนะครับ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับหรือว่าพยัคฆ์ก่อทรายเชษฐ์ทุ่งว่านะครับ 127.4 ลด 0.4 นะครับซ้อมที่เกียรติเพชรนะครับชนะเดโชชนะน็อกยก5ยอดสุริยาและไฟล่าสุดชนะวินมรัตนบัณฑิตที่จังหวัดสตูลนะครับวินมรัตนบัณฑิตครับหรือเพชรอัศวินสิทธิ์ สารวัตรเสือหรือว่าโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยานะครับ128ลด 1ซ้อม
อืม
FA Group นะไฟเนี้ย ซ้อมที่ FA Group กับเสียเรียมเสียตองนะครับไม่ได้ไปซ้อมกับพี่เตลำไซ
ใช่ ไม่อืม
ก็มีชนะเพชรมรกตแพ้ต้มยำกุ้งแล้วก็แพ้ชาติพยัคฆ์ที่สตูลในไฟล่าสุดนะครับ ก็เจอกันมานี่แหละไม่ต้องฉีกคู่เลย หยิบชิ้นปลามันจากใต้เนี่ย จับมาเป็นคู่เอกช่อง7สีอาทิตย์นี้ ผมชอบชาติพยัคฆ์อะครับผมดูฝีมือ แล้วก็ดูว่า
อืม
หน้าเสือคนจัดอะไรเงี้ย
อืม
ดูว่าราคาจะแข็งอยู่ทำน้อยเหมือนเห็นทำน้อยเหมือนเห็นอะไรเงี้ย
ก็ดูว่า อืม คือหลักเหลี่ยมชาพยัคฆ์อะไรก็ดีอยู่แล้วถ้าถามว่าฝีมือดีไหมดีครับเรื่องลูกความเก่าเรื่องเหลี่ยมตัวดีนะแต่ผมชอบฝีมือวินน่ะดูว่าดูทรงนี้แกสู้ได้แกไม่น่าจะแพ้ขาดผมว่าน่าลองไม่น่าม้วนเดียว อืม
อ่ะคู่นี้มองต่างนะครับไม้มองที่วินโอ้นี่รูปตัดต่อหรือว่าไม่ได้ตัดต่อนี่แต่เป็น backdrop ที่แยกกัน
ใช่
วินใหญ่นะ ครับวินใหญ่นะ
ใหญ่หนาปักเลยพี่เออ
ผมชอบชาติพยัคฆ์ครับเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนะชาติพยัคฆ์ได้
5-4
570นะครับ 11.8 โดยประมาณละนะครับไป
เออ 11-8 อืม
54 11.8 โดยประมาณผมชอบชาติพยัคฆ์ไปก่อนแล้วอย่างที่ย้ำแผลเดิมเหมือนวันนั้นที่วิจารณ์ล่วงหน้าเลย
ครับ
วินเนี่ยเป็นรองโชคดีแล้วมีกำปั้นเปลี่ยนเกม
อืม อ่า ใช
แล้วเจนิ่มสั่งลุยแน่แต่ผมว่าต้นชาติพยัคฆ์ไปก่อนไม่ได้กินชาติพยัคฆ์ง่ายๆนะครับ
่ อืม
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับมวยไทย7สีตู้สุดท้ายเดี๋ยวให้ไม้ทิ้งคนเดียวเลยแล้วกันนะครับว่าชอบคู่ไหนบ้างเบื้องต้นนะส่วนเต็มๆก็อย่างที่บอกไปว่าเข้าไปเอาในกลุ่มได้นะครับเข้าไปเอาในกลุ่มได้อ่ะตู้สุดท้ายอมรินทร์ครับไม้ฝากหน่อย
ครับ ใช่จะ ใช่ใช่ ก็ตู้สุดท้ายนะครับมีปรับเปลี่ยนในช่วงรอบหลังรอบแรกก็ยังอยู่ตามปกตินะครับคู่แรกสเตฟานกับเพชรอานัทผมชอบสเตฟาน
ครับ